ไปครับเราเดินทางกันต่อ อันนี้ก็ชิงโชคของใหญ่ครับเป็นรถยนต์เลยนะครับ ผมคิดว่ากว่าจะได้ก็คงน่าจะนานนะครับเนี่ย ชิงโชคของใหญ่เลยนะครับเนี่ย อันนี้เอารถยนต์มาล่อนะครับ คนประเทศนี้ก็ยังอยากชิงโชคสงสัยอาจจะไม่มีหวย หอวายอนะครับ เกือบเดินเหยียบลุงซะแล้ว ก็ดีนะประเทศนี้เขาเสื้อผ้าไม่ติดกับแบรนด์เนมนะ
ไม่มีตังค์ซื้อเปล่าวะ
มัน
แบบเพราะว่า
ไม่เห็นชอบเลย
ค่าเงิน
ไปแล้วครับวันนี้เราเดินทางกันต่อ
ค่าเงินไง ทำให้เราต้องมองข้าม เหมือนกับเฮ้ยทำไมประเทศไทยติ๊งหลุยกันน้อยอะไรเงี้ยนะ ผมไม่โคตรแพง
มีเด็กน้อยครับขายนาฬิกา ทำหน้าเหลอเลยนะครับ
คนนั้นเลยเลยผมผมแค่ผมแค่โดดเรียนนะ
ไม่ได้โดดเรียน นี่ก็นาฬิกาเลยนะ นี่ครับร้านนี้ขายของเก่า
เขาไม่มีใครซื้อ เอาไปติดบ้าน แต่ว่ามีคนประเทศอื่นซื้อซื้อเอาไป
อ่า
เพราะเขาชอบที่ว่าประเทศคุณมันมีของดีเฉย
อันนี้เป็นงานบลัสนะครับงานทองเหลืองทองแดงนะครับ อุปกรณ์ทางการเกษตรครับนี่ นี่อันนี้ขายอย่างนี้สุดยอดสวยเลยนะครับสเปซตรงนี้ กระเป๋าใบละสามร้อยห้าสิบครับกรุงเทพขายใบละร้อย นี่ครับสุดยอดแห่งกุญแจครับรวบรวมกันอยู่ในกองนี้ โอ้ อันนี้นี่กุญแจหลากหลายเลยนะครับ อันนี้ขายผ้าครับพี่น้อง อันนี้ก็จะมี ป้าป้ามาขวางเส้นทางนะ นี่ครับอันนี้อาคารนี้งานไม้ สุดยอดยังอยู่นะครับงานไม้นี้ เขากำลังเค้นพลังในการเข็นอยู่นะครับข้างหลังผม มีเสียงว่าโยแย่ นี่ครับสาวๆป้าขายถั่วฮะ
ด้านหลังมันมาติดเลย
มีการ มีมะพร้าวขายมะพร้าวลูกนิดเดียวเอง ดูวิธีการปอกมะพร้าวครับนี่ นี่เราเข้าสู่ตลาดนะครับตลาดพืชผักนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องไปเส้นนี้กันต่อครับ คึกคืนเลยนะครับเนี่ยวันนี้ นี่มีศาสนสถานที่แทรกอยู่ในหลายๆจุดเลยนะฮะ
ไปถนนใหญ่แล้วมั้ง
นี่เป็นแม่ค้าดอกไม้นะครับ เด็กงงครับเด็กงง นี่เป็นวิถีชีวิตของเขาสดๆเลยนะครับเนี่ย real time ครับ real time สังเกตว่าที่นี่รู้สึกว่าจะฮิต Converse นะครับแนวแนว Converse เนี่ย นี่เขตนี่เขตห้ามจอดนะครับแต่จอดกันเพียบ ใกล้ถึงทางออกถนนใหญ่แล้วครับพี่น้อง เห็นแสงสว่างลำไรแล้ว
ครับเดินนำหน้าไปเลย
อีกนิดเดียวครับประมาณยี่สิบเมตรถึงแล้วนะ โหตรงนี้แย่งกันซื้อเลยนะครับ มอไซค์มานี่ติดเลยนะครับ แค่คนเดินนี่ก็เยอะแล้วครับเนี่ย ทะเบียนประเทศนี้ครับเป็นอย่างนี้นะครับทะเบียน บ้านหลังนี้เมื่อไหร่จะเสร็จครับเนี่ยคนเดินเยอะขนาดนี้ อันนี้คือไฟไฮแคมปัสนะครับของเขา เราถึงทางออกแล้วครับพี่น้อง
ข้ามไปเลยอ่ะขึ้นขึ้นบันได